ในช่วงของการเตรียมดินนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะ การเตรียมดินอีทมองว่าเราอย่าเพิ่งใส่พวกขี้ไก่แกลบแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปใส่ตอนที่มันสำปะหลังอายุได้ประมาณ 1-2 เดือนนะคะ 2 ในเรื่องของการใส่ปุ๋ย ก็ให้ไปใส่ตอนช่วงที่มันสำปะหลังอายุ 1-2 เดือนนะคะ ทุกคน ทีนี้อีกอย่างก็คือว่าหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยทางดินไปแล้วนะคะ เราควรจะมีตัวที่ช่วยกระตุ้นในเรื่องของการบำรุงใบด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสวัสดีค่ะ และในคลิปนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 2 เป็น EP ที่เอจะพาทุกคนมาดูนะคะว่า ต้นมันสำปะหลังที่อายุจะเพิ่งแค่ 4 เดือนนะคะ ทุกคน มีเหตุผลอะไรทำไมเราถึงต้องขุดแล้วนะคะ 1 พื้นที่ที่ปลูกเนี่ยค่ะ มันอยู่ต่ำใช่ไหมคะทุกคน 1 พื้นที่ที่ปลูกมันอยู่ต่ำ 2 ดินอุ้มน้ำนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน เนาะ ดินทรายค่ะ เขาก็จะดูดซึมน้ำได้เป็นอย่างดี 3 พื้นที่ปลูกไม่ระบายน้ำนะคะ น้ำเกิดการท่วมขัง เราก็เลยต้องรีบขุดหัวมันสำปะหลัง อีจะให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆนะคะว่าต้นมันสำปะหลังที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเขาไม่ได้ต้นสูงเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวอีจะไปยืนดูให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าเขาสูงเท่าไหร่นะคะ
มันงาม
ในพื้นที่ตรงนี้มันก็จะมีหญ้านิดนึงนะคะ ทุกคนดู แต่ต้นเขาก็สวยอยู่ นี่ มองเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นมันสำปะหลังนะคะ ทุกคนอายุ4 เดือนดู อันนี้คือลำต้นเขาจะสูงเพียงแค่ระดับอกนะคะ เดี๋ยวอีจะเอาหัวให้ทุกคนดูนะคะว่าต้นมันที่ต้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เขาจะมีหัวไหม เพราะว่าตอนนี้ได้ขุดหัวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาหัวให้ทุกคนได้ดู
ไปหาหน่อไม้เฮ็ดหังมีแบบปิงเอาบ่ เดี๋ยวให้ป้ายาง
เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดู นี่ไงกันบ้างคะทุกคนหัวดกไหมนี่ค่ะดู นี่คือลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของสายพันธุ์อีเหลืองน้อยทุกคน อันนี้ก็หนักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนได้ดูหัวใกล้ๆนะคะ หนักเหมือนกันนะ นี่ อีกฝั่งหนึ่งอันนี้4 เดือนนะคะ เดี๋ยวอีจะมาบอกเคล็ดลับนะคะว่าทำยังไงมันสำปะหลังถึงจะไม่ขึ้นต้นนะคะ ทุกคน เพราะว่าจากการทดลองนะคะ ที่อีทได้ลองใส่ทั้งปุ๋ยขี้ควาย ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ถ้าเราใส่ทั้งสองอย่างเนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นต้น เพราะว่ามันเยอะเนาะ คือตอนแรกมันมีอยู่คลิปหนึ่งที่แบบว่าเป็นคลิปที่ อีทค่ะ ไปรีวิวเนาะ กองมูลวัวนะคะ เต็มเลยนะคะ คือไปรีวิวในคลิปนั้น เคล็ดลับ ทำยังไงมันสำปะหลังถึงจะไม่ขึ้นต้นถึงจะลงหัวแบบนี้ค่ะ แบบที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปนะคะ นี่ หัวดกไหมคะทุกคน อันนี้คืออยากจะอวดเนาะ เพราะว่ามันสำปะหลังเนี่ยอายุแค่ 4 เดือนเอง แต่หัวเขาขนาดเนี้ยคือไม่ธรรมดาใช่ไหมคะ หนึ่งก็คือว่าในช่วงของการเตรียมดินนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะ การเตรียมดินอีทมองว่าเราอย่าเพิ่งใส่พวกขี้ไก่แกลบแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปใส่ตอนที่มันสำปะหลังอายุได้ประมาณ 1-2 เดือนนะคะ 2 ในเรื่องของการใส่ปุ๋ย ก็ให้ไปใส่ตอนช่วงที่มันสำปะหลังอายุ 1-2 เดือนนะคะ ทุกคน ทีนี้อีกอย่างก็คือว่าหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยทางดินไปแล้วนะคะ เราควรจะมีตัวที่ช่วยกระตุ้นในเรื่องของการบำรุงใบด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการหยุดต้นลงหัว ซึ่งนั่นอีกก็ใช้การฉีดฮอร์โมนทางใบนะคะ ทุกคน อันนี้หนักมาก ทั้งถือแล้วก็ทั้งพูดด้วยนะคะ มันก็อาจจะแบบแผ่วๆไปนิดนึงเนาะ เดี๋ยวขอวางไว้อย่างนี้แล้วกันนะคะ 3 ก็คือว่า ในเรื่องของการใช้ปุ๋ยนะคะ เราควรจะ
ขาดพ่อน้ำแน่น่ะ
เน้นไอ้ที่มีตัวท้ายเยอะๆนะคะ ทุกคน เราควรจะเน้นไอ้ที่มีตัวท้ายเยอะๆนะคะ เพราะว่าตัวท้ายคือโพแทสเซียมเนี่ยค่ะ มันจะเป็นตัวกระตุ้นให้มันสำปะหลังนะคะ มัน ไปบำรุงหัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราใส่ตัวท้ายเยอะๆนะคะ มันก็จะทำให้มันสำปะหลังของเราไม่ขึ้นต้นนั่นเองค่ะ ทุกคน เคล็ดลับอีกก็มองว่ามันก็ไม่ได้ยากนะ แต่ว่า มันก็น่าจะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งเพราะว่าบางสายพันธุ์เนี่ยเขาจะมีต้นที่สูงมากนะคะ ทุกคน แต่หัวเขาก็ใหญ่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นอุปสรรคตอนที่เราเก็บเกี่ยวใช่ไหมคะ อันนี้มันก็เป็นไปได้นะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะสำหรับเคล็ดลับนะคะ มันก็ ง่ายๆนะคะ ทุกคนก็ ในเรื่องของการลงทุนด้วยแหละ มันก็มีปัจจัยตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่ายิ่งในปีนี้นะคะ ราคาปุ๋ยอะมันสูงใช่ไหมคะ ทุกคนเราก็จะต้องมีวิธีในการลดต้นทุนปุ๋ยเคมีตรงนั้นนะคะ ในด้านหลังนะคะ ถ้าทุกคนมองดีๆก็จะเห็นวัชพืชเยอะเหมือนกันนะคะ ในแปลงนี้ยังไม่ได้ฉีดวัชพืชนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันก็ดีหน่อยตอนที่ปลูกมันสำปะหลังใช่ไหมคะ มันสำปะหลังมันโตเร็วคุมหญ้าไวนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะมีวัชพืชบ้าง แต่มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คุณพ่อก็กำลัง ขนย้าย ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะคะท่อนเล็กมากนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันก็ให้ผลผลิตดี อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์อีเหลืองน้อยนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครที่มาดูแล้วยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หนักหัวมากเลย ขอวางก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ